รัก
ปืน
มามาเย็นนี้เขาจะมานั่นไปหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่งั้นหนูไม่ต้องกลับ
มา ไม่ยิ่งระเบือนได้อยู่คนน่ะ
อย่ากลับขอร้องได้ไหม
ย่างตะหัว
คือนอกเวลาราชการแล้วอยู่ก่อน
ย่างตะหัวเดี๋ยว
บ่ทันกลับไป
จะกลับอยู่
ไปอาบน้ำแต่งตัวมาใหม่ไป มาดูเขาปีนเสาไป
ค่ะค่ะ
นี่เนี่ยเขาจะปีนเสากันตอนเย็นเนี่ย โอ้ยมันเป็นท่าแล้วกับว่ายังท่าอีกอยู่ตอนนี้ <laughs> แต่จะบ่ท่าอีกนี่ก็คืนบ่ได้แล้วเนี่ย
ได้ยินบ่
เออ
เดี๋ยวดิ
ปีนเสาเอาตังใบพันเด้อพี่น้องเด้อ
ปาก
หาร้อยสมองก็จะเห็นใบพัน
เดี๋ยวให้ขึ้นก้อน เอาขึ้นเครื่องก้อนดิ
เห็นอยู่ในซ่องใบพันเอาไปใส่ล่ะ
สบาย
<laughs> เอาพันซะที่โตนจ้าผู้ปีน
แม่สีว่าผู้ยิ่งบืนได้บ่
โอ้ยเย็นแท้ครับ
สีได้อยู่
หัวอย่ามาคุยไร
บืนได้
โอ้ยตัวหลายตัวหลาย ได้อยู่ทั้งใดเนี่ยแต่ว่าสิปีนได้บ่ ให้ปีนนะให้ปีนแต่ว่าสิปีนได้บ่
แม่
ไปลูบบ้างดู
หามหามนู่นเกงนั่นเอวยืดมา
มือ ต้องมือแข็งเด้มันจะก่อขึ้นได้บัดนี้มันมึนคันมือ
บ่บ่เมื่อนในน้ำมันเพิ่นเจียวน้ำมันบักพร้าวจะเย็นนี่แล้ว
จิกบ่พอ ถ้ามือจิกบ่พอนี่ขึ้นบ่ได้
น้ำมันบักข้าวเมือนก็น้ำมันหมูนะ
อุ้ยปวดเนาะ มาเบิ่งปีนเสาปีนเสาจ้ะมื้อแรกปีนเสาเอาเงินห้าร้อยโอ้ยเจ๊จังได๋เราจะไปทำงานเอาดอกคือ
เดี๋ยวสิขึ้นเอา
<laughs> ไปทำงานเอาดอกเงินห้าร้อยนี่ เห็นกกเสาแล้วเบิ่งคุณยายคุณยายคุณยายคือบ่ขี่เนาะ <laughs> คือจูงค่ะ <laughs>
ขึ้นค่อยขาบ่แข็ง
แม่ดอกสะดอกอีหยังนั่นโอ้เอาดอกไม้มาวัดนึกว่ามันดอกสโหน โอ้สนุกสนานจังเลยมาบุญบรรณข้ามใหญ่มื้อนี้ <laughs> เบ้ยใจดำจังเลยนะหลวงพี่ หลวงพี่ใจดำจังเลย
เปลี่ยนน้ำมัน
<laughs> เออ
ก็สิบ่เบิด
หลวงพี่ใจดำจังเลย ทาแล้วทาอีก
บ้านนี้แปลกๆนี่
เออ ทาแล้วทาอีกใจดำจังเลย เออ เงินห้าร้อยนี่ปีนเสานี่ท่าน้ำมันแปดร้อยรอบแล้ว
บ้านนี้บ้านนี้ไม่เฮ็ดแปลกๆตัว
น้ำมันง่าเขียวอีกต่างหากโอ้ยยัดลงโบกอีก เอาเบิ้ง มาปีนเอาเงินเด้อจ้ามาปีนเอาเงิน <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้น
มาปีนเสาเอาเงินจ้า
บ้านเบิดสิบ่ขึ้น
จักเมตรคะนี่ หลวงพี่จักเมตร จักเมตรค่ะเนี่ย เจ็ดจุดห้าเมตรห้าร้อยโอ้ย เอาให้มันเจ็ดร้อยห้าสิบซะ <laughs> เมตรละร้อย
โอ้ยเช้านี่ภาษาหยัง
<laughs> เออ โอ้ยอย่ามาว่าภาษาเด้อ ภาษาหยังเพิ่นว่ เงย
เดี๋ยว
เออ
เขาไว้กินเขาเลี้ยวขาย
อย่าอย่าเอาไปใส่
แม่เขาจะพูดเกิน
ไม่ให้ค่ะไม่ได้
ว่าเขาเห็นหมดเขาพาขึ้น
โอ้ยบ่ได้เด้อจังสัน
มันจับได้แล้วนี่
ไว้บ่แล้วกับปีนซื่อๆสันตัวเนาะ
เขาหาโหดเขา
บ่
จับได้
อีหลีบ่คะโอ้ยสิท่าน้ำมันน้ำยากจังสัน
หาร้อยบ่ได้หรอก เดี๋ยวก็มีคนมาปีนมือเดียว
คันสิเอาผ้าอันลุสุรูดใส่มือได้สิมาใส่น้ำมันเฮ็ดหยัง เจ็ดจุดห้า เมตรนะทุกคน เออ แล้วก็ทาน้ำมันด้วยเสานี่ ปีนเอาผู้ใดสิเอาเงินห้าร้อยนี่ทั้งเสานี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ